วนอยู่เรื่องเดิมนะคะตอนนี้เพราะว่าพี่ชาจิตก็เพิ่งพูดถึงเรื่องข้อพระวจนะในหนังสือสดุดีที่เราจะต้องเอามาตรึกตรองมากๆนะคะซึ่งเป็นการดีมากๆถ้าเราไม่ตรึกตรองพระวจนะ หัวเรามันไม่หยุดนิ่งมันก็จะพยายามหาอย่างอื่นมาตรึกตรองนะคะดังนั้นสิ่งที่จะไปตรึกตรองต่อก็คือเราจะรอดพ้นจากปัญหาหรือว่าตอนนี้มันไปถึงไหนอะไรได้แล้วมันก็ทำให้เรากลายเป็นคนที่แอบมีอคติ บางคนอาจจะ ไปตำหนิต่อว่าหญิงเชื่อว่าช่วงแรกๆที่เกิด โรคระบาดตรงนี้เนี่ยหลายคนก็ ไม่ทันรู้ตัวว่าตัวเอง แอบเป็นคนเหยียดเชื้อชาติเล็กๆจนกระทั่งพอมีปัญหาเกิดขึ้นก็เลยอาจจะมีการพูดถึงว่า ไอ้พวกคนจีนเนี่ย หรือไอ้พวกอเมริกาเนี่ยหรืออะไรก็แล้วแต่คือเราใช้ถ้อยคำที่เหยียดเขาว่าเขาตำหนิเขาแต่พอเป็นชาติที่เรารักเราก็เกิดบอกขึ้นมาว่าอุ๊ยเสียดายสงสารเขาจังเลยทำไมเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ และเราก็ ย้อนไปตำหนิ ประเทศที่เกิดเหตุซึ่งจริงๆถามว่าเขาอยากเป็นไหมเขาอยากโดนไหมเขาอยากสูญเสียเขาอยากทรมานอย่างนี้ไหมคงไม่เหมือนกันกับเรานะคะถ้าเราเองเดินไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งสมมติว่าเดินไปที่ห้างก็ได้แล้วก็เผอิญเราถือกระเป๋าเป้และเราหันนิดนึง กระเป๋าของเรามันไปกวาดเอาแก้วทั้งหมดตกลงมาจากชั้นแต่มันไปโดนหัวเด็กๆด้วยเด็กตัวเล็กๆที่เราไม่ทันเห็นและเขานั่งอยู่ข้างล่าง เราคง รู้สึกแย่และเราคงบอกกับทุกคนว่าเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นอย่างนั้นอภัยให้กับเราได้ไหมเราพอจะทำอะไรที่จะช่วยเยียวยาได้ จริงไหมคะหรือถ้าเกิดว่า เราคือ ญาติของคนที่เขาถ้าญาติของเราสูญเสียไปล่ะถ้าญาติของเราเป็นหนึ่งในบุคคลที่บาดเจ็บจากโรคระบาดนี้ทรมานกับโรคระบาดนี้หรือว่าจะต้องล้มหายตายจากไปเพราะโรคระบาดนี้คำพูดบางคำ เราจะ ไม่พูดอีกเลย เราจะไม่พูดว่า เนี่ยทำไมมัน คนนั้นคนนี้เป็นต้นเหตุคนนั้นคนนี้เป็นคนที่ก่อให้เกิดขึ้น เราคงรู้สึกเสียใจแล้วก็เห็นใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะดังนั้นเราเอาเวลาตรงนี้แทนที่จะเอาข้อมูลข่าวสารต่างๆที่มันเป็นแง่ลบมาแล้วก็ไปพูดในแง่ที่ตำหนิตีเตียนหรือว่าร้ายหรือเอามาเป็นสิ่งที่หงุดหงิดโมโหหรืออะไรไปมันก็คงไม่มีประโยชน์ เอาหัวของเรานะคะความคิดของเรา จดจ่อที่พระวจนะของพระเจ้าดีกว่าให้ความคิดของเรานั้น ได้ไต่ระดับเพิ่มขึ้นในทางของพระองค์นะคะ ดูด้วยกันนะคะ หนังสือสดุดีที่พี่ชาญชิตได้พูดถึงเอาไว้นะคะ สดุดีบทที่103ก่อนเลยนะคะ สดุดีบทที่103ดาวิดต้องบอกกับหัวใจตัวเองในขณะที่ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นแบบที่เขาไม่ได้อยากให้มันเป็นอย่างนั้นเลย ข้อ1บอกว่าจิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระเจ้าและทั้งสิ้นที่อยู่ภายในข้าจงถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ แน่นอนว่า จิตใจมันไม่ได้อยากสาธุการแล้วจิตใจอยากจะทำอย่างอื่นเรียบร้อยแล้วอยากจะหดหู่อยากจะหมดกำลังใจอยากจะเสียใจอยากจะร้องไห้อยากจะหมดหวังอยากจะตำหนิอยากจะต่อว่าแต่สุดท้ายกษัตริย์ดาวิดจำเป็นที่จะต้องบอกว่าจิตใจของข้าเอ๋ย ถวายสาธุการแด่พระองค์สั่งจิตใจของตัวเองให้ทำและไม่ใช่แค่สั่งจิตใจอย่างเดียวและทั้งสิ้นที่อยู่ภายใน ถ้าเราจะคิดให้ตลกหน่อยหนึ่งนะคะดาวิดอาจจะต้องการให้ตับไตไส้พุงก็ได้ สรรเสริญพระเจ้าด้วยเหมือนกันจะม้ามจะกึ๋นจะอะไรก็แล้วแต่ เราให้ถวายสาธุการแด่พระเจ้าให้หมดเพราะว่าไหนๆก็หดหู่ทั้งตัวอยู่แล้วนี่ดังนั้นก็ให้ทั้งตัวเนี่ยแหละที่จะได้ถวายสาธุการแด่พระองค์ถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ ข้อ2นะคะจิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระเจ้าและอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์บางครั้งจะให้ถวายสาธุการให้ขอบคุณพระองค์ นึกไม่ออกว่าจะให้ขอบคุณพระองค์เรื่องอะไรดี นึกไม่ออกจริงๆแต่ดาวิดบอกกับจิตใจว่าอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณของพระองค์พระราชกิจของพระองค์มีอะไรบ้างจะได้สาธุการได้ สิ่งที่พระองค์ทำไว้ให้มันมีอะไรบ้างที่เราจะขอบคุณพระองค์ได้ผู้ทรงอภัยความบาปผิดทั้งสิ้นของท่าน หญิงเชื่อว่าเราทำผิด อย่างน้อยที่สุดเนี่ยอย่างหญิงเองก็ผิดทุกวันแหละเนาะ <laughs> บางทีอาจจะไม่ได้เดินในความรักในบางด้านอาจจะคิดอะไรบางความคิดที่มันไม่เหมาะสมแต่พระเจ้าทรงอภัยความบาปผิดให้เมื่อเราเสียใจ กลับใจเมื่อเราได้อธิษฐานกับพระองค์ดังนั้นพระองค์อภัยให้เสมอนี่เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะ ขอบคุณพระเจ้าถวายสาธุการแด่พระองค์ได้ ผู้ทรงรักษาโรคทั้งสิ้นของท่าน ฮาเลลูยา ดังนั้นเนี่ยโรคทั้งหมดนะคะที่เข้ามาในเราหรืออะไรก็แล้วแต่พระองค์เป็นผู้ที่รักษาทั้งหมดเลยเราไม่ต้องห่วงเราสามารถที่จะดีใจได้นะคะและสาธุการแด่พระองค์ได้ ผู้ทรงไถ่ชีวิตของท่านมาจากปากแดนผู้ตายนั่นหมายความว่าเมื่อคุณจากโลกนี้ไป ไปแบบหนำใจสาแก่ใจสุขภาพดีด้วยนะคะคุณไม่ต้องลงไปเบื้องล่าง พระองค์ไถ่คุณออกมาตรงนั้นแล้วและคุณได้ขึ้นไปอยู่เบื้องบนผู้ทรงสวมความรักมั่นคงและพระกรุณาให้ท่าน สวมให้เพื่ออะไรคะเพื่อที่ผู้ทรงให้ท่านได้อิ่มด้วยของดีตลอดชีวิตถ้าคุณได้รับการสวมด้วยความรักมั่นคงและพระกรุณาคุณได้รู้เลยว่าพระองค์จะให้คุณได้อิ่มด้วยของดีวัยหนุ่มของท่าน จึงกลับคืนมาใหม่อย่างวัยนกอินทรี นี่คือสิ่งที่เราควรนำมาตรึกตรองเราข้ามไปดูในสดุดีบทที่136ด้วยกันนะคะ สดุดีบทที่136เป็นบทที่หญิงชอบมากทั้งบทเลยเพราะว่ามันฝึกเราที่จะให้ปากของเราความคิดของเราพูดในสิ่งที่เหมาะสมและถูกต้องจริงๆดังนั้นวันนี้หญิงจะอ่านให้ฟังถ้าคุณมีข้อพระคัมภีร์อยู่นะคะอ่านไปด้วยกันกับหญิงได้เลยนะคะฝึกปากของเราไหนๆเขาบอกว่าผู้หญิงพูดวันหนึ่งก็ตั้งเป็นพันเป็นหมื่นคำอยู่แล้วใช่ไหมคะเราเอาคำเหล่านี้มาหมดกับพระวจนะดีกว่า เพื่อที่ว่าปากเราเนี่ยคำที่เหลือของเรามันจะมีไม่มากนัก แล้วเราจะได้กล่าวแต่ถ้อยคำที่เป็นคุณจะได้ไม่ว่างปากแล้วก็ไปบ่นนู่นบ่นนี่หรือว่าตำหนินู่นตำหนินี่เอาปากของเราเอาถ้อยคำโควต้าที่เราจะพูดเนี่ยมาพูดอย่างนี้ด้วยกันนะคะสดุดีบทที่136ตั้งแต่ข้อ1เลยนะคะ จงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงพระคุณเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าผู้เหนือพระทั้งหลายเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงโมทนาขอบพระคุณถวายแด่พระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าเหนือเจ้าทั้งหลายเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจถวายแด่พระองค์ผู้ทรงกระทำการมหัศจรรย์ทั้งหลายแต่องค์เดียวเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจถวายแด่พระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์ด้วยความเข้าใจเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจถวายแด่พระองค์ผู้ทรงกางแผ่นดินโลกออกเหนือน้ำทั้งหลายเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจถวายแด่พระองค์ผู้ทรงสร้างดวงสว่างใหญ่เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจสร้างดวงอาทิตย์ให้ครองกลางวันเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจดวงจันทร์และดวงดาวทั้งหลายให้ครองกลางคืนเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจคุณไปอ่านต่อนะคะให้จบถึงข้อ26เลยนะคะ หญิงชอบตรงนี้มากเพราะว่าข้อพระคัมภีร์ บทนี้ ทำให้เราใช้โควต้าคำของเราแบบเต็มที่จริงๆ สังเกตดูง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราจะข้ามข้อเล่นๆนะคะอ่านข้อ6ข้อ7ข้อ8ข้อ9แบบไม่มีท่อนล่างของเขานะคะถวายแด่พระองค์ผู้ทรงกางแผ่นดินโลกออกเหนือน้ำทั้งหลายผู้ทรงสร้างดวงสว่างใหญ่ดวงอาทิตย์ให้ครองกลางวันดวงจันทร์และดวงดาวทั้งหลายให้ครองกลางคืนแค่นี้ก็ได้ใจความแล้ว แต่เนื่องจากว่า ไหนๆคำมันมีเยอะและปากยังอยากพูดปากยังอยากบ่นปากยังอยากตำหนิเอาคำที่ดีเติมเข้าไปดีกว่า ใช้วิธี บอกว่าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจถวายแด่พระองค์ผู้ทรงกางแผ่นดินโลกออกเหนือน้ำทั้งหลายเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจความ แด่พระองค์ผู้ทรงสร้างดวงสว่างใหญ่นี่คือพูดดวงอาทิตย์อยู่นะ แต่ก่อนจะไปพูดข้อถัดไปเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ เอาคำนี้ค่ะเติมเข้าไปเรื่อยๆทั้งวันคุณอาจจะหันไปหา คู่สมรสของคุณพี่ชันชิตช่วยหยิบน้ำให้หน่อยหญิงดีใจที่พี่ชันชิตเป็นสามีหญิงนะคะเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจไหนๆอยากพูดเยอะอยู่แล้วก็เติมคำเหล่านี้ไป พระเจ้าลูกไม่รู้ว่าสถานการณ์นี้จะเป็นยังไงแต่ลูกรู้ว่าพระองค์สามารถที่จะแก้ไขและทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ใส่ไปเรื่อยๆไหนๆถ้าอยากพูดพูดสิ่งที่ดีออกมาดีกว่า และถ้าเกิดไม่อยากพูด พูดเถอะค่ะเพราะว่าถ้อยคำของเรานะคะมันจะมีส่วนอย่างมากในการกำหนดว่าความตายหรือความเป็นพระพรหรือคำสาปแช่งจะอยู่ที่ชีวิตของเราดังนั้นยิ่งเราพูดบ่อยๆมันจะเป็นสิ่งที่เข้าไปในหูของเราตกไปในหัวใจของเราล้นออกมาจากปากของเรามันจะก่อให้เกิดความเชื่อและมันจะเป็นการทำให้ความเชื่อของเรานั้นหนักแน่นมั่นคงได้และทำให้เราไม่หวั่นไหวและเราจะรู้ว่าที่เราเคลื่อนไหวอยู่ที่เราทำทุกอย่างได้ที่เรามีอยู่ที่เรามีความหวังอยู่ข้างหน้าที่มีการปกป้องคุ้มครองแวดล้อมเราอยู่เสมอ ทั้งหมดเป็นเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ที่ดำรงอยู่เป็นนิจ ที่คุณมีคนน่ารักอยู่เคียงข้างคุณคุณได้รับพระพรคุณ มีครอบครัวที่ดีคุณมีโอกาสที่จะได้เห็นคลิปตลกๆคุณมีโอกาสที่จะเอาสิ่งดีๆหยิบยื่นไปให้กับทุกคนเป็นเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ที่ดำรงอยู่เป็นนิจ เมื่อเราใช้คำนี้เป็นประจำนะคะ คุณจะรู้เลยว่าชีวิตของคุณ จะหลุดพ้นจากการถูกดึงของทรายดูด ของโลกที่มันกำลังจะทำให้เราจมลงทำให้เรารู้สึกหดหู่ท้อแท้ใจหมดหวังอย่าเอาเวลาไปนั่งดูดวงเลยค่ะเปิดดูใน Facebook ถ้าคุณเป็นคนในพระคัมภีร์คุณจะเป็นใครจิ้มดูแล้วมันก็แรนดอมตึ๊ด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 คุณเป็นซารา กดใหม่ถ้าคุณจะเป็นใครสักคนหนึ่งใน พระคัมภีร์ <laughs> ใช่เป็นจูดาส <laughs> กดตึ๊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 ดเป็นยูดาสเอาแล้วจบกันชีวิตฉันหรือถ้าคุณเป็นดาราฮอลลีวูดคุณจะได้เป็นใคร เอาเวลาไปทำอย่างอื่นเถอะเนอะมันไม่มีประโยชน์ เอาเวลาไปนั่งท่องเล่นๆก็ได้เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจถ้าไม่รู้จะโพสอะไรแต่อยากให้คนในโลกรู้ว่าคุณยังมีตัวตนอยู่ <laughs> อยากให้คนไม่ลืมคุณพิมพ์ไปเลยค่ะเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจกดเซนจบแค่นั้นเอง มันยังเป็นพระคุณให้กับคนอื่นๆที่ได้ฟัง ดีกว่าที่จะบ่นเอ้ยขึ้นมาแล้ว3 กิโลเมื่อไหร่จะลงวะเนี่ย <laughs> เขาก็รู้ใช่ไหมว่าคุณมีตัวตนอยู่บนโลก ถ้าคุณกลัวคนในโลกลืมคุณ พิมพ์เข้าไปค่ะ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ พิมพ์พระวจนะของพระเจ้าเข้าไป พระวจนะของพระเจ้าไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คนอื่นได้รู้ว่าคุณเคร่งศาสนาขนาดไหน คุณบริสุทธิ์ขนาดไหน คุณรู้ไหมว่าพระวจนะของพระเจ้า มีชีวิตและเต็มไปด้วยพลานุภาพ คมยิ่งกว่าดาบสองคม สามารถที่จะกระทำสิ่งต่างๆที่อัศจรรย์เหนือความเข้าใจของเราได้ ดังนั้นเมื่อคุณใส่พระวจนะของพระเจ้าเข้าไปไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่คุณคุยกับคนในบ้าน หรือสิ่งที่คุณโพสต์ลงไป มันจะมีฤทธิ์เดช คนที่เห็น คนที่เขาได้รับรู้ เขาจะ ได้รับการเติมเต็ม พระเจ้าจะเข้าไปทำงานอะไรบางอย่างในหัวใจของเขา หญิงจำได้เรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ตอนที่หญิงเริ่มเรียนโรงเรียนพระคัมภีร์ใหม่ๆ มีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่า มีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาอยู่เมืองนอก เขาอยากประกาศข่าวประเสริฐ แต่เขาไม่รู้ว่าจะประกาศยังไงประกาศไม่เป็น เขาได้รับพระคัมภีร์แจกมา เขาก็เลยใช้วิธีฉีกเป็นท่อนๆ เป็นข้อๆ ฉีกแล้วก็แจกให้คนนู้นคนนี้ ซึ่งมันไม่ make sense สำหรับคนที่เขารับไป เพราะว่าบางทีมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรกับชีวิต แต่เผอิญว่ามีผู้ชายคนหนึ่งพอได้รับแล้ววิ่งกลับมาหาเขา แล้วก็อยากขอรับความรอด อยากให้พระเจ้าเข้ามาเป็นพระเจ้าของเขา คนที่แจกไปก็เลยขอดูว่าไอ้ข้อที่แจกไปอ่ะคือข้ออะไร เป็นข้อที่บอกว่าใครเป็นพ่อใครก็ไม่รู้ เมทูเสลาเป็นพ่อใครก็ไม่รู้ แค่นั้นเอง
เมทูเสลาตาย
เมทูเสลาตาย
ตายเมื่ออายุเท่าไหร่
เมื่ออายุเท่าไหร่ นั่นเป็นข้อพระคัมภีร์แค่นั้นเอง ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความรอดเลย แต่พระวจนะของพระเจ้า พระองค์เอาไปแตะหัวใจของคนได้ และทำให้คนคนหนึ่งกลับใจมาเชื่อพระเจ้า ดังนั้นข้อพระคัมภีร์ที่คุณจะโพสต์ลงไปในแต่ละวันนะคะ มันมีฤทธิ์เดชมากเหลือเชื่อ คุณอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ทำไมพอโพสต์ หน้าสดวันนี้ แล้วคนไลค์ตั้ง200กว่าคน พอโพสต์ข้อพระคัมภีร์มีไลค์3คน คุณรู้ไหมว่าคนที่ไม่ไลค์หรือคนที่ไลค์คุณแค่3คน เขาได้รับพระพรมากกว่าที่เขาเห็นหน้าสดของคุณในวันนี้ คุณอยากให้คนได้รับพระพรไหม หญิงไม่ได้ว่าอะไรถ้าคุณจะโพสต์หน้าตัวเอง นะคะ คุณหน้าตาดีอยู่แล้ว และหญิง happy ที่ได้เห็นหน้าคุณ หญิงดีใจที่คุณสดชื่น
แต่งจัดเต็มแล้วบอกหน้าสด
ฮะ
แต่งจัดเต็มแล้วบอกหน้าสด
อ๋อ เดี๋ยวนี้เขามีแบบ makeup no makeup แต่งเหมือนกับไม่ได้แต่ง ตื่นมาแบบบิดขี้เกียจ <laughs> ขนตาเด้งมาเลย
ใช้เท้ากด
แต่เดี๋ยวนี้ก็บอกได้นะว่าฉันไม่ได้ปัดมาสคาร่าคือไปลิฟต์ขนตามาเรียบร้อยแล้วตื่นขึ้นมาแบบปึ้ง ตื่นมาอย่างนั้นจริงๆ ส่วนคิ้วก็ กันมาเขาเรียกอะไรนะคะสักมาถาวรดังนั้นแบบตื่นมาแบบ I woke up like this ตื่นมาอย่างนี้ตื่นมาจริงๆค่ะโอเคบวกแอปเล็กน้อย
แล้วใครถ่ายใช้เท้าตัวเองถ่าย
ใช่เอ้ยเขากดไอ้นี่ได้ค่ะเขาเรียกอะไรนะ
self timer
self timer ตั้งเอาไว้
แล้วก็ใช้เท้าหนีบ
กด10 วินาทีแล้วก็ตื่นมาแบบ <laughs> ไม่เป็นไรหญิงดีใจเพราะว่าหญิงเห็นแล้วหญิงสดชื่นนะคะเห็นหน้าตาคุณแบบยิ้มแย้มเปล่งปลั่งสดใสแต่อย่างน้อยที่สุดแอบใส่ข้อพระคัมภีร์ไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เขียนก็ได้ hashtag caption ไม่เกี่ยวกับรูป <laughs> แล้วก็ใส่ข้อพระคัมภีร์หนุนใจคนนะคะให้พระวจนะของพระเจ้าได้ออกมาจากชีวิตของคุณไปถึงคนอื่นอยู่เสมอและเชื่อว่าพระเจ้า ทรงพอพระทัยแหละนะคะคุณยังไงคุณก็ไม่ได้บ่นแล้วก็คุณให้ปากของคุณได้กล่าวแต่คำสรรเสริญให้ปากของคุณกล่าวพระพรและชีวิตยังไงคนอื่นก็ได้รับพระพรแน่นอนยังไงขอให้ตลอดสัปดาห์นี้นะคะมีความสุขมากๆยิ้มเยอะๆนะคะเพราะว่าเมื่อ ทุกอย่างผ่านพ้นไปคุณกลับไปที่ทำงานทุกคนจะได้เห็นเลยว่าคุณเต็มไปด้วยพลังงานคุณเต็มไปด้วยพลังชีวิตและรวมทั้งคุณสดชื่นสดใสมากยิ่งขึ้นยังไงหญิงขอเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็เชื่อว่าพระพรของพระเจ้าและพระหัตถ์ของพระองค์ปกป้องเหนือชีวิตของคุณครอบครัวของคุณธุรกิจการงานของคุณและทุกๆด้านด้วยให้เราใช้เวลานี้ขอบคุณพระองค์ด้วยกันค่ะ พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงที่พระองค์ทรงโปรดมีให้กับเราทั้งหลายลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงแสนดีเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจขอบคุณที่พระองค์ทรงโปรดรู้ใจ เราทั้งหลายที่เราเป็นคนที่อยากพูดอยากระบายอยากเล่าอยากใช้ถ้อยคำของเราในการที่จะแสดงออกอะไรบางอย่างแต่พระองค์ให้ถ้อยคำกับเรามาแล้วเป็นถ้อยคำที่เราสามารถกล่าวได้บ่อยเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีวันเป็นภัยกับตัวเราเองมีแต่จะเสริมสร้างและช่วยเหลือเราในยามนี้เราขอบคุณพระองค์ที่ความรักมั่นคงของพระองค์นั้นดำรงอยู่เป็นนิจจริงๆไม่มีสิ่งใดจะพรากเราออกจากความรักของพระองค์ได้และในเวลาแบบนี้เราเชื่อว่าพระองค์จะใช้เราเป็นเครื่องมือที่จะนำพระพรและชีวิตนำการเยียวยาและช่วยกู้นำกำลังใจดีๆและสันติสุขไปมอบให้กับพี่น้องทุกๆคนได้เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นความหวังเดียวที่พวกเรามีและเราเชื่อว่าด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์พระองค์จะช่วยให้คนอีกมากมายได้ยินข่าวประเสริฐได้รับความรอดเราขอบคุณพระองค์ที่คนทั้งหลายจะได้มีโอกาสที่จะได้รับการแวดล้อมด้วยสติปัญญาจากพระองค์แพทย์พยาบาลจะได้รับการเสริมกำลังเรี่ยวแรงการจัดเตรียมอย่างอัศจรรย์จะเข้าไปยังบรรดาหน่วยแพทย์พยาบาลและคนที่ทำหน้าที่อยู่หน้าด่านขอพระองค์ทรงโปรดให้ พระหัตถ์ของพระองค์และพระวิญญาณของพระองค์ทำงานอย่างยิ่งใหญ่ เหนือทุกหนทุกแห่งทั่วโลกใบนี้ ลูกขอบคุณพระองค์ที่พระนามของพระองค์จะได้รับการยกชู ได้รับการถวายพระเกียรติ เราขอบคุณพระองค์ที่พี่น้องทุกๆคนจะมีสันติสุขที่เกินความเข้าใจครอบครองความคิดจิตใจของเขาไว้ ขอบคุณที่ดวงตาของเขาจะมองเห็นความสว่างและเห็นความหวัง ขอบคุณที่เท้าของเขานั้นจะก้าวเดินไปในบ้าน แต่ทุกก้าวย่างของเขานั้นจะเป็นก้าวย่างแห่งพระพร ลูกขอบคุณพระองค์ที่ปากของเขาจะกล่าวถ้อยคำแห่งชีวิตและความหวัง และเรารู้ว่าพระองค์นำทุกคำที่เรากล่าวออกไปนั้น ไปก่อให้เกิดผลที่ดีอีกมากมายร้อยเท่าพันเท่าแบบที่เราจินตนาการไม่ได้ และทั้งหมดเพื่อพระเกียรติและพระสิริจะเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน